วิธีโทรเช็คยอดเงิน โครงการเราชนะ กดหมายเลข ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า แล้วโทรออก
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
วงเงินสวัสดิการแห่งรัฐสำหรับซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค ผ่านร้านธงฟ้าและถุงเงิน ปรับเพิ่มอีก ห้าร้อย บาท จากเดิม เดือนละ สองร้อย บาท หรือ สามร้อย บาท เป็นเดือนละ เจ็ดร้อย บาท หรือ แปดร้อย บาท ขยายระยะเวลาต่ออีก สาม เดือน และมีกำหนดโอนวงเงินทุกๆวันที่หนึ่ง ตั้งแต่เดือนมกราคม ถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยท่านสามารถตรวจสอบยอดเงินง่ายๆด้วยตัวเอง เพียงกด สาม ผ่านระบบโทรศัพท์อัตโนมัติ ได้ทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
อายัดบัตรกดหนึ่งสิทธิประโยชน์ของบัตรกดสองตรวจสอบยอดวงเงินคงเหลือกดสามบริการเปลี่ยนรหัส เอ ที เอ็ม กดสี่ติดต่อเจ้าหน้าที่กดแปดกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์กดหนึ่งส่วนลดร้านค้าโครงการธงฟ้าประชารัฐกดสองค่าก๊าซหุงต้มกดสามค่าโดยสารรถเมล์ขสมกและสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที กดสี่ค่าโดยสารรถบขสกดห้าค่าโดยสารรถไฟกดหกแก๊ส แอล พี จี ปตทกดเจ็ดวงเงินช่วยเหลือโครงการเราชนะกดแปดกลับสู่เมนูหลักกดเก้ากรุณากดหมายเลขหน้าบัตรสวัสดิการ สิบหก หลัก หรือหมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก ตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมท่านต้องการทำรายการกับเลขบัตรลงท้ายด้วย สอง สอง กรุณากดรหัส เอ ที เอ็ม คู่บัตร หก หลัก ตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมวงเงินคงเหลือที่ใช้ได้จำนวน หกร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ฟังข้อความอีกครั้ง กดเครื่องหมายดอกจัน กลับสู่เมนูก่อนหน้า กดเครื่องหมายสี่เหลี่ยม กลับสู่เมนูหลัก กดเก้า ติดต่อเจ้าหน้าที่ กดศูนย์
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สไตล์ไทบ้าน TL สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ